ทุกวันนี้ในประเทศไทยเขามีสถิติจากกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกว่าผู้หญิงที่มีบุตรแล้วให้นมบุตรเนี่ยน้อยลงนะคะจากสถิติตอนนี้เหลือเพียงร้อยละสิบสองซึ่งถ้าเทียบกับประเทศอื่นๆประเทศเพื่อนบ้านในกลุ่มอาเซียนเนี่ยตอนนี้เราเป็นอันดับสุดท้ายเลยนะคะโดยเหตุผลก็คือมากกว่าร้อยละห้าสิบที่มีสาเหตุหลักมาจากรูปแบบการโฆษณานมผสมหรือว่านมผงผ่านสื่อต่างๆที่เกินความเป็นจริงค่ะจึงออกเป็นกฎหมายใหม่มาคุ้มครองเพื่อให้เด็กๆนั้นมีสิทธิ์ได้กินนมแม่มากยิ่งขึ้นนะคะ เมื่อ สามสิบสาม ปีก่อนก็มีข้อตกลงระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับอุตสาหกรรมนมผสมเพื่อควบคุมการกระทำดังกล่าวนี้แต่ว่าจากอิทธิพลของการตลาดที่ไร้จริยธรรมจรรยาบรรณไม่ปฏิบัติตามและกฎหมายถูกละเลยมายาวนานนะคะจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องจะต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของเด็กไทยด้วยการร่วมสนับสนุนผลักดันให้พระราชบัญญัติหลักเกณฑ์สากลว่าด้วยการตลาดอุตสาหกรรมอาหารคุ้มครองทารกเด็กเล็กและผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องหรือที่เรียกว่าโค้ชนมตามหลักเกณฑ์ขององค์การอนามัยโลกฉบับนี้มีผลบังคับใช้อย่างเป็นรูปธรรมให้เร็วที่สุดค่ะไม่เช่นนั้นจะเกิดผลเสียตามมาอย่างมากมายทั้งเรื่องสุขภาพร่างกายสติปัญญาความสูญเสียทางเศรษฐกิจและท้ายที่สุดก็คือคุณภาพของประชากรในประเทศจะด้อยคุณภาพลงนั่นเองนะคะพรบฉบับนี้มีเป้าหมายเพื่อปกป้องสิทธิ์ของทารกและเด็กเล็กที่จะได้กินนมแม่อย่างต่อเนื่องในระยะหกเดือนแรกหรือจนกว่านมแม่จะหมดห้ามโฆษณานมผสมหรืออาหารเสริมสำหรับเด็กอายุต่ำกว่าสองขวบพร้อมทั้งป้องกันพ่อแม่ลูกชักจูงให้เข้าใจการใช้นมแม่แบบผิดๆนะคะพร้อมป้องกันพ่อแม่ให้ถูกชักจูงให้เข้าใจการใช้นมแม่แบบผิดๆจากบริษัทประกอบธุรกิจอาหารสำหรับทารกและเด็กเล็กที่ขาดจรรยาบรรณค่ะรวมทั้งบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข สถานพยาบาลทั้งของภาครัฐและเอกชนด้วยนะคะหากบริษัทใดหรือองค์กรใดละเมิดจะมีบทลงโทษตามพระราชบัญญัติที่ชัดเจนตามกฎหมายนะคะไปฟังเสียงท่านนายแพทย์สิริวัฒน์ทิพย์ธราดลที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติกล่าวถึงกฎหมายฉบับนี้กันค่ะ
สิทธิของเด็กของทารกว่าเมื่อเกิดมาเนี่ยเขาควรจะได้รับสิ่งที่ดีที่สุด นะฮะของของชีวิตก็คือนมแม่ นะฮะเอ่อไม่ไม่ถูกหลอกลวงแล้วก็ไม่ถูกความเข้าใจผิดจากการตลาดที่ขาดจริยธรรมของอุตสาหกรรมนมเนี่ย มาพรากเด็กไปจากอกแม่โดยที่เขาไม่มีข้อจำกัดที่จะให้นมแม่ นะเช่น ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยไม่ได้ป่วยแต่ว่าถูก หลอกให้เข้าใจผิดว่านมผสมเนี่ยดีกว่านมแม่ อันนี้เด็กเสียโอกาส แล้วก็เสียเงินนะฮะรวมทั้งอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บ จากโรคท้องร่วงไข้หวัดเพราะว่า นมผสมเนี่ย จะไม่มี ภูมิคุ้มกันโรค นะฮะแล้วที่ผ่านมาก็จะมีการโฆษณาอวดอ้างเกินจริง ว่ามีการเติมวิตามินเติมเอ่อเกลือแร่เติมน้ำมันปลาต่างๆเนี่ยนะฮะเราจะทำให้เด็กฉลาดเนี่ยอันนี้ข้อมูลอันนี้เนี่ยทางกุมารแพทย์เนี่ยได้ ได้มีข้อโต้แย้งมาตลอดว่าเป็นการโฆษณาอวดอ้างเกินจริงเพราะฉะนั้นกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นการ ปกป้องสิทธิเด็ก
กว่าจะผ่านกระบวนการทางกฎหมายจนพรบออกมาประกาศใช้บังคับอย่างเป็นทางการก็ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะคะซึ่งทางระหว่างนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะรณรงค์ให้ทุกโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลสายใยแม่ลูกแล้วก็ให้แม่ได้มีโอกาสอยู่ใกล้ชิดกับลูกแล้วก็ให้นมแม่มากที่สุดนานที่สุดเท่าที่จะทำได้คืออย่างน้อยหกเดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะจนกว่ากฎหมายนี้จะออกมาก็คือทำควบคู่กันไปด้วยกับกิจกรรมการรณรงค์ต่างๆค่ะ
เพราะว่านมแม่เนี่ยมีข้อดีหลายอย่างอย่างที่พี่หนิงพูดไปนะครับก็คือนอกจากสร้างความรักความอบอุ่นระหว่างแม่กับลูกแล้วยังเกิดประโยชน์กับลูกในระยะยาวอีกด้วยนะครับยิ่งให้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีและดีต่อสุขภาพแม่ด้วยนะครับแต่ขณะเดียวกันทุกวันนี้มันก็มีความจำเป็นหลายๆอย่างของหลายๆครอบครัวนะครับที่ไม่สามารถที่จะให้นมลูกด้วยตัวเองได้ก็ปรากฏว่าคุณแม่หลายคนเนี่ยหันไปใช้นมผงแทนเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาฟังเสียงของคุณแม่ที่อาจจะมีความจำเป็นบางอย่างในการที่ให้นมผงลูกแทนการให้นมแม่ไปฟังเสียงกันครับ
ค่ะ
เจอภาวะ น้ำท่วมปอดแล้วก็เลือดออกซิเจนในเลือดนี่ต่ำต่ำลงเรื่อยๆหมอก็เลยให้ให้ทานตัวน่าจะเป็นแมกนีเซียมค่ะตัวขับน้ำออกจากร่างกาย น้องก็เลยไม่สามารถกินนมตัวเองได้ตั้งแต่คลอดออกมา
ค่ะ
ต้องกินนมผงมาตลอด
ช่วงตอนที่เขาเล็กยังเป็นทารกแรกเกิดอะค่ะก็จะเห็นได้ชัดว่าพอตอนที่เขา ดื่มนมแม่เนี่ยนมแม่เนี่ยจะย่อยง่ายไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะแต่ว่าพอตอนใช้นมผงเนี่ยอาจจะมีปัญหาของการที่เราชงอาจจะแบบว่าไม่ละเอียดมีความเป็นแป้งอยู่อยู่ด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะมีปัญหาเรื่องท้องอืดแล้วเขาก็จะทำให้เขามีเขาเรียกว่าออกออกมาบ้างนะคะก็จะมีปัญหาในเรื่องตรงนั้น
ครับซึ่งอย่างที่บอกไปนะครับว่าจากสภาพแวดล้อมและการดำเนินชีวิตของแต่ละครอบครัวที่เปลี่ยนแปลงทำให้หลายครอบครัวไม่สามารถจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ได้นะครับแต่ว่าข้อแนะนำก็คือคุณแม่ควรให้ลูกดื่มนมแม่ไม่ว่าจะจากขวดหรือว่าจากอกแม่แม้แค่เพียงเล็กน้อยโดยเฉพาะพอคลอดมาใหม่ๆนะครับคือ
ค่ะ
คุณหมอเนี่ยจะแนะนำเลยว่าให้นำลูกให้นำทารกเนี่ยนะครับไปกระตุ้นนะครับด้วยการดูดนมแม่เลยที่เพิ่งคลอดนะฮะคือซึ่งเป็นการกระตุ้นน้ำนมแต่ว่าปัญหาหลายคนที่เจอก็คือบางคนเนี่ยมีน้ำนมบางคนก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องศึกษาหาความรู้ก่อนที่จะถึงวันคลอดก่อนที่จะเป็นแม่คนจริงๆนะครับบางคนให้ลูกอายุก่อนหกเดือนดื่มนมผงซึ่งตรงนี้คุณหมอบอกว่ามันอาจจะเป็นการไปกระตุ้นโรคภูมิแพ้เพิ่มอัตราเสี่ยงต่อการเป็นโรคอ้วนโรคเบาหวานลำไส้ใหญ่อักเสบและโรคอื่นๆตามมาอนาคตนะครับพอเด็กโตขึ้นอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับสายตาโรคภูมิแพ้ระบบทางเดินอาหารไข้หวัดและปัญหาสุขภาพฟันได้นะครับรวมไปถึงโรคหัวใจได้จริงๆคุณหมอแนะนำแบบนี้นะครับว่าอย่างน้อยหกเดือนในการให้ลูกดื่มนมจากอกนะครับบางคนเนี่ยมีเวลานะครับก็สามารถให้ได้เป็นปี
ค่ะ ค่ะ
เพื่อนผมให้ถึงสองปีนะครับ
สุดยอดมาก
สองปีนะครับก็ก็เรียกว่าดีเหมือนกันนะครับเด็กก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแม่เองนะฮะก็มีความสุขด้วยแต่ในกรณีถ้าจำเป็นจริงๆทุกวันนี้มีคุณแม่หลายๆคนที่มีน้ำนมเหลือเฟือนอกเหนือจากว่าเลี้ยงลูกตัวเองได้แล้วยังสามารถบริจาคเป็นน้ำนมแม่สำรองให้กับครอบครัวอื่นๆที่ไม่สามารถจะให้นมลูกได้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ
ค่ะดิฉันมีเสียงของคุณหมอยุพยงแห่งชวนิชนะคะซึ่งเป็นเลขาธิการมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยนะคะได้พูดถึงคุณประโยชน์ของนมแม่แล้วก็เป็นที่มาของการว่าทำไมสังคมไทยจึงต้องรณรงค์ให้แม่นั้นเลี้ยง ลูกด้วยนมแม่ไปอย่างน้อยหกเดือนลองไปฟังคุณหมอกันค่ะ
ตามคำแนะนำขององค์การอนามัยโลกเนี่ย เราจะขอให้คุณแม่เนี่ยได้ให้นมลูกอย่างเดียวหกเดือน นะแล้วก็ให้นมแม่ต่อเนื่องร่วมกับอาหารตามวัยเนี่ยจนถึงสองปีหรือนานกว่านั้น ซึ่งก็หมายความว่าไอ้คำว่านานกว่านั้นแปลว่าขึ้นอยู่กับแม่ลูกคู่นี้ว่าต้องการจะให้นานเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นจะไม่มีคำจำกัดความ แต่ว่าแต่เราจะเห็นไอ้ตัวเลขอยู่สองตัว อย่างเดียวหกเดือนกับนานสองปีนะคะมันมีความหมายยังไง เพราะว่าอย่างเดียวหกเดือนเนี่ยมีความหมายต่อเรื่องของ โครงสร้างอวัยวะร่างกายของเด็ก เพราะว่าเด็กในช่วงวัยนี้เนี่ยเขายังไม่ได้สมบูรณ์เต็มที่พร้อมที่จะรับอาหารอื่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเขาเนี่ยได้รับนมแม่อย่างเดียวหกเดือนเนี่ยมันก็จะทำให้ร่างกายเขาเนี่ยสามารถนำสารต่างๆเหล่านี้ไปใช้ได้อย่างสมบูรณ์เต็มที่ แล้วสารเหล่านี้เนี่ยมีความสำคัญต่อเรื่องของการเจริญโต เรื่องของภูมิคุ้มกัน แล้วก็เรื่องของการพัฒนาการของสมองด้วย
นอกจากคุณประโยชน์ที่ฟังจากคุณหมอแล้วนะคะลองไปดูตัวอย่างจากชีวิตจริงของคุณแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่กันนะคะติดตามจากรายงานของคุณยานิกาพิพัฒน์ธิติกรกันค่ะ
รอยยิ้มความร่าเริงของเด็กๆแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการด้านอารมณ์และสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรง ส่วนหนึ่งก็เริ่มมาจากการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ในช่วงอายุ หกถึงเก้า เดือนแรก คุณแม่กุ๊กอายุ สี่สิบห้า ปีมีลูกทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน เธอถือเป็นคุณแม่ตัวอย่างที่ดีคนหนึ่ง ที่เห็นถึงความสำคัญของการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ แม้ว่าจะต้องออกไปทำงาน แต่ก็มีการปั๊มนมเก็บไว้ให้ลูกกิน เพราะน้ำนมแม่ถือเป็นวัคซีน และเป็นอาหารที่ดีที่สุดสำหรับลูกๆทำให้ลูกๆของเธอทั้ง สี่ คนมีพัฒนาการทางด้านสติปัญญาตามวัยอย่างเหมาะสม สุขภาพแข็งแรง และมีอารมณ์ดีจากการได้รับความอบอุ่นจากแม่ แล้วยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพของแม่ด้วย ทำให้มดลูกเข้าอู่เร็วขึ้น ลดความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมและมะเร็งรังไข่
ทั้งจากเต้าหรือจากขวด แล้วก็มองว่าคือการให้กินนมแม่เนี่ยมันเป็นการลงทุนสุขภาพอย่างหนึ่ง สุขภาพร่างกาย ตอนนี้เรารู้แล้วว่าสำคัญที่สุดหาซื้อไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสร้างรากฐานสุขภาพร่างกายที่ดีให้กับลูกเนี่ย ต่อไปเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาห่วงว่าเออลูกจะป่วยเจ็บป่วยอะไรไหม
น้องฟิล์มอายุสองขวบเป็นลูกคนที่สี่ แต่ทุกวันนี้น้องฟิล์มก็ยังได้กินนมจากอกแม่ทุกวัน แม่กุ๊กบอกว่าการที่ลูกได้กินนมจากอกของแม่ จะทำให้ลูกรับรู้ได้ถึงความรัก จากการกอดกันระหว่างแม่ลูก ขณะที่ลูกกำลังกินนม และเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ระหว่างกันเป็นอย่างดี ที่สำคัญนมแม่ยังเป็นอาหารที่เหมาะกับลูกมากที่สุด เพราะร่างกายของแม่สามารถปรับสมดุลของสารอาหาร ให้เหมาะกับความต้องการของลูกได้ และยังเป็นยาวิเศษสำหรับลูกอีกด้วย
ในช่วงที่ลูกเป็นไข้เนี่ยตัวร้อนเราจับดูแล้วว่าตัวร้อนว่าเออเดี๋ยวจะต้องลดไข้เดี๋ยวพอดีน้องเนี่ยหิวนมพอดีเลยก็เลยงั้นก็กินนมกันก่อนละกันทีนี้พอกินนมไปสักพักนึงเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเด็กที่กินนมแม่เนี่ย ตามทฤษฎีมันคือใช้กล้ามเนื้อมาก เวลาลูกทุกคนเลยเวลากินปุ๊บเนี่ย เหงื่อนี่จะแตกเหงื่อออกหัวหัวนี่คือหัวเปียกเลยอะค่ะปรากฏว่าพอหลังจากนั้นเนี่ยสักพักหนึ่งไข้ก็ลด
น้ำนมแม่เป็นอาหารที่มีคุณค่าและไม่สามารถหาซื้อได้ เพราะถือเป็นสายใยแห่งรักจากแม่ ที่มีผลอย่างมากต่อสภาพจิตใจของลูกน้อย ที่สำคัญเด็กที่ได้กินนมแม่อย่างน้อย หกถึงเก้า เดือน ก็จะมีพัฒนาการการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์ และมีสุขภาพที่แข็งแรงอีกด้วย ประสานฉัตรโทถ่ายภาพ ยานิกาพิพัฒน์ทิติกร Family News รายงาน
ครับเรื่องของการเลี้ยงดูลูกด้วยนมแม่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ แต่อย่างที่บอกไปนะครับ คุณแม่มือใหม่หลาย ๆ คนเนี่ยมักจะไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องนี้อ่ย่างถูกต้องนะครับ
ใช ค่ะ
เพราะฉะนั้นประสบการณ์ของคนอื่นๆเนี่ยจะเป็นจุดเด่นและข้อได้เปรียบสำหรับใครที่หมั่นศึกษาแล้วก็เข้าไปดูนะครับ มีเพจดีๆมาแนะนำให้กับท่านผู้ชมนะครับที่อาจจะเป็นคุณแม่มือใหม่ หรือเพิ่งแต่งงาน หรือกำลังจะเป็นคุณแม่ หาความรู้ไว้ก่อนได้เลยนะครับ เพจแรกนะครับเป็น เพจของมูลนิธิศูนย์นมแม่แห่งประเทศไทยที่ชื่อว่า ไทย บรีสฟีดดิ้ง ดอท โอ อาร์ จี นะครับซึ่งเป็นแหล่งข้อมูลกระจายข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของนมแม่โดยเฉพาะบทความเทคนิคหนังสือที่น่าสนใจข้อแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญหลักเกณฑ์ด้านกฎหมายเกี่ยวกับคนเป็นแม่และสิทธิ์ของเด็กเอออันนี้มีประโยชน์มากตารางโครงการอบรมเสวนาเกี่ยวกับเรื่องของนมแม่รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆให้คุณแม่ได้ร่วมสนุกเช่นเขียนบทความต่างๆคำขวัญรวมไปถึงแชร์ประสบการณ์อันนี้หลายๆคนชอบมากก็เข้าไปดูได้เลยนะครับก็จะมีคุณแม่ที่มีประสบการณ์คุณแม่ที่มีความรู้คอยมาช่วยกันผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแล้วก็ตอบคำถามให้แล้วก็ยังมีแอดมินคอยดูแลอีกชั้นหนึ่งขณะเดียวกันนะครับยังมีแฟนเพจที่ทั้งคุณแม่มือใหม่คุณพ่อ
อืม
และคุณแม่ที่มีประสบการณ์สามารถเข้าไปปรึกษาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ได้อีกหลายเพจเช่นเพจนมแม่แบบแฮปปี้ เพจนมแม่เพจนมแม่สิริราชนะครับและสุดท้ายก็คือเพจนมแม่ฉบับโหดมันฮาที่สนุก
เออ อันนี้น่าสนใจ
แล้วก็บันเทิงไปด้วย
คือพอพูดถึงเรื่องของความรู้เรื่องเกี่ยวกับนมแม่ให้ถูกหลักโภชนาการมีสารอาหารอะไรบ้างก็อาจจะฟังดูวิชาการใช่ไหมคะ แต่ว่าประสบการณ์จากคุณแม่เนี่ยก็แล้วแต่บุคลิกของคุณแม่แล้วก็นักเขียนนักเล่าเรื่องบางคนอาจจะมีอารมณ์ขันเข้าไป
ใช่ ครับ
เจ็บเจ็บคันคันโหดมันฮาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
เออมันก็จะสนุก
ก็แล้วก็สนุกแล้วทำให้เอออยากจะทำการบ้านเพิ่มมากขึ้นว่าอะไรเขาเป็นยังไงเพจไหนมีความรู้อะไรนะคะ ก็แล้วแต่ว่าท่านชอบแบบไหนก็เข้าไปแต่ล้วนแล้วแต่มีความรู้อยู่ในนั้นนะคะอีกเรื่องหนึ่งก็คือแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับนมแม่เพิ่มเติมอีกหลายอย่างเลยนะคะ เพราะว่ามีแอปพลิเคชันที่รองรับตั้งแต่คนที่กำลังตั้งครรภ์คุณแม่ลูกอ่อนที่กำลังเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ โดยที่หลายคนก็เข้าไปหาความรู้โดยตรงจากแอปพลิเคชัน แล้วก็แลกเปลี่ยนกันคล้ายๆกับเพจเมื่อกี้เหมือนกันนะคะแอปพลิเคชันหนึ่งชื่อว่านมแม่ค่ะ ตอบสนองความต้องการของคุณแม่ได้อย่างครบถ้วนเลยนะคะ ทั้งการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ที่แนะนำโดยองค์การอนามัยโลก การดูแลลูกน้อยในทุกช่วงอายุตั้งแต่แรกเกิดอย่างถูกวิธี บทความสาระน่ารู้ต่างๆ การให้กำลังใจ คำแนะนำของกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แอปพลิเคชันนี้จะมีหัวข้อน่าสนใจให้คุณแม่ค้นหาตามความต้องการมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวข้อประโยชน์ของนมแม่ หัวข้อทราบได้อย่างไรว่ามีน้ำนมเพียงพอ หรืออย่างเช่น หัวข้ออาการแพ้นมเป็นต้นค่ะ แค่เราอยากทราบหัวข้อไหนก็กดเข้าไปจะมีรายละเอียดขึ้นมาให้เห็นเลยนะคะ ส่วนคุณแม่ท่านไหนกลัวว่าข้อมูลจะเก่า เรื่องนี้คนที่ดูแลแอปพลิเคชันนี้บอกว่าจะมีการเพิ่มเติมเนื้อหาที่เป็นประโยชน์อยู่ตลอดเวลาอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหเข้าไปดูแอปพลิเคชันวันนี้เป็นข้อมูลอุ้ยเมื่อสิบปีที่แล้วอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะเขาก็จะคอยเติมความรู้ใหม่ๆ เทคโนโลยีใหม่ๆ เรื่องที่คุณแม่ควรรู้แบบเท่าทันทันยุคทันสมัยเข้าไปอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะถึงแม้ว่าแอปพลิเคชันเนี่ยจะไม่ใช่เป็นแอปฟรีแต่เมื่อเทียบกับการเสียค่าบริการดาวน์โหลดเพียงไม่กี่บาทกลับได้ประโยชน์กลับมานั้นนะคะรับรองว่าคุ้มค่ากว่าเงินที่จ่ายไปหลายเท่าเลยนะคะนอกจากนี้ยังได้ร่วมทำบุญก๊อปปี้ ดี วี ดี ประโยชน์ของนมแม่สำหรับแจกฟรีไปพร้อมๆกันด้วยเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่คุณแม่ต้องมีไว้ข้างกายค่ะ
เดี๋ยวนี้ความรู้มีอยู่ใกล้ตัวใกล้มือมากๆนะครับเพียงแค่เข้าไปนิดเดียวเราก็สามารถเติมความรู้และได้รับประสบการณ์มากมายนะครับวันนี้เราให้น้ำหนักกับเรื่องของนมแม่มากหน่อยเพราะเห็นว่ามีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ